ช็อตเด็ดพรีเมียร์ลีก by ChampJudPai ล้ำไม่ล้ำ ล้ำไม่ล้ำ นี่ไงไม่ล้ำไม่ล้ำ
เออ อ่า
ก็บอกแล้วไงว่ามันดี ก็ผมบอกแล้วไงครับอะไรที่ผมพูดเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นจริงการใช้ภาพช้าสมัยก่อนหลายคนมองว่ามันทำลายเสน่ห์ของกีฬาแล้วโรเจอร์เฟเดอเรอร์เนี่ยหนึ่งในนักเทนนิสที่เก่งที่สุดเขาบอกโอ้ยมันเสียเวลาแต่กลายเป็นเนื่องจากเจ้าตัวเก่งแล้วก็ตาคมเขาได้ประโยชน์เยอะที่สุดฟุตบอลผมก็บอกแล้วหลายครั้งว่าไอ้ที่คุณบอกว่าการที่มันมีความอยุติธรรมเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ผมบอก คุณคิดว่ามันเป็นเสน่ห์เพราะคุณได้ประโยชน์ไง
อืม
แต่สุดท้ายแล้วหลายคนก็บอกโอ้ตอนนี้ต้องภาพช้าภาพช้าก็บอกแล้วไง
เห็นไหม
ก็บอกแล้วไง และนี่แหละครับคือช็อตเด็ดที่เราต้องมาขยี้กันต่อกับศึกนกแดงกับไก่ขาว LiverpooL กับ Spur ล้ำไม่ล้ำล้ำไม่ล้ำแชมป์ก็ย้ำว่ามันต้องเป็นมาตั้งหลายปีแล้วโอ้ย เริ่มกันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพครับจิ้งจอกสยามฤดูนี้หล่อเป็นพิเศษฮะลงเล่นด้วยชุดที่ 3 Third Jersey ส้มอ่อนร้อนแรงเตะมุมครั้งแรกนำสู่ประตูแรก Wout Fast Leicester ขึ้นนำ Very fast และ 2 นาทีก่อนครึ่งชั่วโมง from right hand side to number 9 Super Strike Jamie Vardy โอ้โห เสื้อตัวนี้ยิ่งใส่ยิ่งเท่ยิ่งร้อนแรงและก่อนจบเกม 2 นาที KDH สุดยอดครับนัดนี้ทั้งกองหลังกองกลางแอนกองหน้าเดินหน้ายิงหมดเลสเตอร์บุกมาชนะกุหลาบแดง 4-1 แม้เป็นที่ 2 แต่ไม่เป็นรองนะฮะ เพราะว่าม้าขาว Ipswich แข่งมากกว่า 1 นัด ถ้าเราเสมอหรือว่าชนะนัดตกค้าง เราทะยาน back to the top และล่าสุดครับ Big Match เลยฮะเลสเตอร์เปิดบ้านเจอกับทีมอันดับที่ 3 Preston ใกล้จะจบเกมจิ้งจอกบลูนำอยู่ 2-0 และช็อตเด็ดสุดคือนี่ครับอิเฮียนาโชโชว์ steps แล้วดีด side ๆออกขวาไปให้ออลไบรตัน ให้แล้วไปที่จุดนัดพบจบช็อตแรกติดโกโอ้โห 3-0 ครับ KDH again Kiernan Dewsbury Hall ครับนี่คือประตูที่ 5th ซึ่งช็อตนี้พา KDH เป็นดาวซัลโวสูงสุดอันดับที่ 3 เลสเตอร์ชนะที่ 3 3-0 ชนะ 9 จาก 10 นัดแรก เป็นจ่าฝูงและสร้างสถิติการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดของลีกที่มีอายุมากกว่า 131 ปี ฮิฮิ เสน่ห์บอลอังกฤษก็คือไม่มีคำว่าผูกขาดทุกอย่างเป็นไปได้ครับนกไบรตันที่หลายคนบอกว่าโอ้โหฤดูกาลนี้มีลุ้นแชมป์แน่นอนบุกเยือนสิงห์วิลล่าปรากฏว่ากระจาย ออลลี่ วัตกินส์แสดง speed สัมผัสตบเข้าในล็อกแล้วกล็อก 2-0 ครับเข้าครึ่งหลังไบรตันยุคนี้มีนักเตะบาร์เซโลนานะจ๊ะอันซูฟาตี้ wonderkid ไล่มา 1-3 ครับยืมตัวมา 1 ฤดูกาลนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวครับเมื่อเจคอบแรมซี่จัดไปฮะเวลาชนะไบรตัน 6-1 เป็นครั้งแรกที่ไบรตันเสียถึง 6 ประตูในเกมเดียวแล้วก็นี่เป็นการแพ้ที่เยอะที่สุดนะครับของนกขาวหล่นไปอยู่ที่ 6 ส่วนวิลล่าตอนนี้แซงขึ้นมาเป็นที่ 5วันนี้พรีเมียร์ลีกไม่ได้มีแค่ซนฮึงมินอีกต่อไปครับเพราะคนนี้ฮะวางฮีชานกองหน้ารุ่นน้องโซน 4 ปีมีช็อตเด็ดจัดไปประตูชัย 2-1 พาหมาป่าวูฟมอบความปราชัยนัดแรกในซีซั่นให้กับแชมป์เก่าแมนซิตี้นะครับวูฟตอนนี้รอดจากโซนหนีตายเลื่อนขึ้นมาอยู่ที่ 15 นะฮะแต่แมนซิตี้ต้องรอดูผลคู่ต่อไปว่าจะยึดที่ 1 ต่อได้หรือไม่และก็ต้องชมทีมกล้องนะครับเพราะว่าตอนจบเกมเนี่ยมีเรื่องกันเล็กน้อยแต่กล้องจงใจไม่จับอะไรเลยพี่น้องครับอันนี้คือเรื่องสำคัญนะฮะอย่าเอาความสะใจอย่าเอาตัวอย่างไม่ดีอย่าเอาความรุนแรงอยู่เหนือความถูกต้อง และบิ๊กแมตช์ทีมมีปีครับไก่ขาว versus LiverpooL ถ้าสเปอร์ชนะจะขึ้นที่ 2 แต่ถ้าลิเวอร์ชนะจะขึ้นที่ 1 นะจ๊ะแค่ 23 นาที LiverpooL งานเข้าครับดูจังหวะนี้ของกองกลางการอ้างว่าเล่นเต็มที่เนี่ยไม่สำคัญเท่า safety ของเพื่อนร่วมอาชีพนะครับยิ่งดูภาพช้าทุกการย่ำมันอันตรายครับโอ้โหเหลืออีก 65 นาทีทีมเยือนผู้เล่นน้อยกว่า 1 คนนะครับแต่ 10 คนทนอยู่แล้วก็ขึ้นนำก่อนด้วย1-0ครับแต่กรรมการดันบอกว่าล้ำหน้าทั้งที่ภาพช้าแสดงให้เห็นแล้วนะฮะว่าไม่ล้ำแชมป์ก็พูดเลย100 กว่าครั้งแล้วมึงครับเรื่องของการเปลี่ยนกฎออฟไซด์อ่ะ บอกเลยว่าใช้กฎให้มันเหมือนกับการตัดสินว่าลูกไหนเข้าหรือไม่เข้าจบคือฟุตบอลเนี่ยบอลข้ามเส้นทั้งลูกคือประตูถ้าไม่ข้ามก็คือไม่ใช่ล้ำหน้าก็จัดไปเหมือนกันดิถ้าเกิดมันล้ำทั้งตัวก็ถือว่าล้ำแต่ในกรณีถ้าเกิดมีส่วนไหนในร่างกายที่มันไม่ล้ำก็ให้มันเล่นต่อเรื่องง่ายๆทำไมถึงทำยากโลกนี้มันมีปัญหาเพราะว่านี่แหละฮะ เล่ามาเป็น10 ปีเป็นร้อยร้อยครั้งก็ยังไม่มีใครคิดเปลี่ยนจริงจังสักที แล้ว 2 นาทีต่อมาเกมเปลี่ยนเลยครับ เมื่อซอนฮึงมินจบณจุดนัดพบ 1-0 สเปอร์ขึ้นนำครับ แต่วิสุดท้ายครึ่งแรกโคดี้กากโปเล่นท่ายากพิฆาต 1-1 นะครับ แต่ช็อตนี้ก็พรากเขาออกจากสนามแล้วตัวสำรองที่ลงมาแทนเนี่ยเดียโก้โจต้าเนี่ยลงมาแค่ 23 นาทีโดน 2 ใบเหลืองใน 1 นาทีโดนไล่ออกไปอีกคนหรือว่าเหลือแค่ 9 ผู้เล่นน้อยกว่า 2 คนเนี่ยฮะการเล่นกล้าวเกินเนี่ยมันเป็นการเอาเปรียบเพื่อนในสนาม และสุดท้ายมิอาจต้านพลังบุกของสเปอร์นะครับวิสุดท้ายสเปอร์แซง 2-1 ครับ LiverpooL อยู่อันดับที่ 4 ส่วนสเปอร์ตอนนี้พุ่งขึ้นมาอยู่ที่ 2 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากตารางเนี่ยอันดับ 1-8 ทุกทีมยังมีลุ้นชิงชัย ส่วนหลายคนที่บอก LiverpooL โดนโกงควรจะแข่งใหม่ แก้ง่ายๆให้จบที่ 2-2 ดีกว่าไหมพี่น้องว่ายังไงฮะเม้นมาเลยครับคือแข่งใหม่เลยหรือก็คืนความยุติธรรมคุณยิงได้ลูกหนึ่งแต่กรรมการไม่ให้ก็คืนไป 1 ก็จากแพ้ 1-2 เป็นเสมอ 2-2 ว่างไงเม้นมา ว่าบอดี้การ์ดนี่เป็นคนที่น่ากลัวมากเพราะว่าแทบทุกคนเงินสามารถจะซื้อได้เสื้อบอลนี่ราคาน่ากลัวมากเพราะวงในบอกผมมาว่าเขากำไรกัน 20 เท่านะ 2,000% ฟุตบอลของเกาหลีเองก็เกรียงไกรมากๆครับซึ่งผมก็ถามเขาว่าเขามีวิธีคิดยังไงและถ้าเกิดคุณได้ยินแล้วคุณจะโต้กระจายซึ่งบางคนบอกเอ๊ะ มันค่อนข้างตรงข้ามกับประเทศไทยนะ
จัดไป
ChampJudPai.